กำลังยกเสานะครับตอนนี้ ติดตั้งเสา16 ต้นนะครับ เสากุฏินะครับ16 ต้น ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งนะครับ กำลังลงเสานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือ 5ต้นนะครับ6 7 7นะครับ7ต้นนะครับเหลือ7ต้น16 เสานะครับ เหลือ7ต้นนะครับ ทยอยลงให้เสร็จในวันนี้นะครับ เสากุฏินะครับ16 ต้น พื้นที่12 เมตรนะครับ12 คูณ 12นะครับ
ไปบ้านไปบ้าน ไปเร็ว พากันไปบ้านเลยไปเร็ว
ยาวพอได้นะเสานะ เสายาวพอได้นะ5 เมตร 5 เมตร 10หรือ
5 เมตร 20เลยเนาะ
5 เมตร 20 5 เมตร 5 เมตร 20เสายาว5 เมตร 20บริเวณลง เหลือ7ต้นนะครับ เสา7ต้น ดูบริเวณนะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งนะ เสา16ต้น ตอนนี้เหลืออีก7ต้นนะครับ เสาอีก7ต้น ก็ ท่านไหน เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็อยากร่วมเป็นเจ้าภาพ การสร้างกุฏิก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ อยากร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิ ด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เอาบุญสร้างกุฏิด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ท่านไหนเห็นแล้วก็อยากร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพด้วยก็ คนละ10 บาท20 บาทนะ100 200ก็ตามกำลังศรัทธานะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะ ตอนนี้ช่างก็กำลังลง เอาเสาลงนะครับ กำลังติดตั้งเสา พื้นที่ทั้งหมด12 เมตรนะครับ ทุกด้านนะ12 คูณ 12 12เสายาว5 เมตร 20นะครับ เสายาว5 เมตร 20นะ ท่านไหนเห็นคลิปนี้ก็อยากร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพในการสร้างกุฏิด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ คนละ 10 20 คนละ 100 200 นะครับ ตามกำลังศรัทธาของเรานะครับ ในการร่วมสร้างกุฏิก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สร้างกุฏิวัดโพนสว่างนะครับอำเภอศรีสงครามนะ จังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้งนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งนะครับ ท่านไหนเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ ช่วยกด ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ อยากร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างกุฏิด้วยกันนะครับทำบุญสร้างกุฏิด้วยกัน กุฏิวัดโพนสว่างบ้านหนองผือนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ก็สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ร่วมทำบุญด้วยกันคนละ 10 20คนละ 100 200 ตามกำลังศรัทธานะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ท่านไหนผู้มีศรัทธาอยากร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ในการสร้างกุฏิก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งนะครับ เหลืออีก 7 เสานะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ที่เห็นก็คือพื้นที่นะครับ ในการสร้างกุฏินะครับ 12 เมตรนะครับ 12 เมตรนะครับ พื้นที่สร้าง 12 เมตรนะครับ กว้าง 12 ยาว 12 นะครับ เสา 16 ต้นนะครับ ยาว5เมตร20นะครับ เสายาว5เมตร20นะครับ ต้นละ5เมตร20นะ ทั้งหมด 16 ต้นนะครับ ท่านไหนอยากร่วมทำบุญก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอสอบถามได้นะครับ อยากร่วมทำบุญในการสร้างกุฏิด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์ใต้ คลิปวิดีโอได้นะครับ ก็ฝากสุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ท่านไหนเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่องฝากร่วมทำบุญนะครับ ทำบุญสร้างกุฏิด้วยกันนะครับ